บ้านอยู่หาไกลขึ้นเรื่อยอะไรก็ไม่รู้แล้วนะแต่ท้าทางน่ากินจังกินก่อนแล้วนะเฮ้ยยาห้นักกนฉับบันหลายออกมาายออกมาายออกมาฉันตกใจก็เลยกลืนรองเท้าไปแล้ว อะไรกันแค่อันเดียวอย่างเหนียวนังเลยนะมันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนึงไอ้นั่ไไนนะคือขนมแดงโง่หมาถูกทิ้งนะขนมแดงโง่หมาถูกทิ้งงั้นเหรอเออหมาหรือแมวเวลาถูกทิ้งละส่วนใหญ่มันจะย้อนกลับมาที่บ้านได้เองอืมแต่ว่านะถ้าให้กินได้นี่แล้วก็มันจะกลับมาไม่ได้อีกเลยอี่เฮ้ยแล้วทําไมเอาของอย่างนี้มาวางทิ้งไว้เล่าก็ฉันไม่ได้ใช้ก็เลยกะจะเอาไปใช้ไงเล่มามนช่วยไม่ได้นะ ไปซื้อดังหวดที่ทําให้มันหมดฤทธิ์มาให้เองจนถึงตอนนี้นะคะออกจากบ้านเด็ดขาดได้นะออกจากบ้านแล้วก็จบเทเลยจะกลับมาไม่ได้อีกเลยอะีิเข้าใจแล้วต่อให้เกิดไฟไหมฉันก็จะไม่ออกไปข้างนอกเด็ดขาดโนบิตะช่วยไปซื้อของให้หน่อยสิจไใจร้ายเวลาแบบนี้ยังให้ไปซื้อของอีกแม่ทำนี่ยังไง่ะคะเนี่ยอะไรกันน่ะแค่ใช้ไปซื้อของหน่อยเดียวคือแม่ครับแม่ครับผมจะไปซื้อให้เองครับ ขอบใจมากจ้าไม่เป็นไรล่ะครับห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดทุกคนฉันจะกลับมานะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกอดตามเออเออดีล่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่ออกจากบ้านแน่นอนโอ๊ยโนบิตาวันนี้สมาชิกขาดไปคนหนึ่งจะให้นายเข้าร่วมทีมด้วยก็ได้นะรีบๆมาล่ะ มาพูดมาบ้านะ,วะเวลาสำคัญขนาดนี้ใครจะกล้าออกไปเล่นนอกบา้านกันเล่ามันพูดแบบนั้นได้ยังไงกันใช่ฉันจะไปชวนคนพันนั้นอีกเป็นครั้งที่สองแล้วเบสบอลเหรออยากเล่นจังเลยอึดเดอแย่แล้วบอลเพิ่งซื้อมาแท้แท้เออ,อ,อ,ออโดนงอมาถูกทิ้ง ถอาอไม่ออกจากประตูก็คงได้มั้งอ้้ตายแล้วออกมานอกบ้านซะแล้ว ยังมองเห็นบ้านอยู่เออเฮ้ยอะไรกันก็กลับบ้านได้อยู่นี่นะก็คือว่าเอ่อฉันอยากจะถามทางสักหน่อยได้ปล่าเอออขอโทษนะครับตอนนี้ผมกำลังรีบอทำไมเด็กสมัยนี้ถึงไม่มีน้ำใจกันเลยนะคนแก่กำลังเดือดร้อนอยู่แท้ๆกลับนิ่งดูได้ ฉันกำลังจะไปบ้านของคุณยาบาดะที่อยู่แถวๆนั้นนะนะ <c oughs> ยายอะไรเนี่ยโนบิตะออกไปจากบ้านแล้วเหรอเนี่ยย้ำขนาดนั้นแล้วแท้ๆนะเนี่ยโอ้ยแย่แล้วล่ะสิต้องรีบหาตัวให้พบแล้วอยู่ไหนเลยเนี่ยไปทางไหนล้ะไปทางไหนกันล่ะโนบิตะแ <c oughs> ย่ยที่สอง <c oughs> อ๋อ <c oughs> ตรงนี้มปนแยกที่หนึ่งเหรอ งุดกีดกุนกีดกุนกีดเนี่ยจังหาไม่เจออีกแล้วเนี่ยเธอแน่ใจนะว่ามาถูกทางไมเงียบก,ก่อนสิครับขืนบ่นอยู่ข้างๆแล้วก็มีหวังยิ่งหาไม่เจอไปกันใหญ่เลยยเย้พอทีพอทีเอ้ยไม่เอาแล้วจัไปหาเองเอาอะไรกันเนี่ยเอ้ยแล้วที่นี่มันที่ไหนกันล่ะโอแต่ช่วยนำทางคนอื่นจนมาถึงที่ที่ไม่เคยมาซะแล้วทำไงเนี่ย บ้านของท่นอยู่ทางนี้หรือเปล่านะไม่สิต้องทางนี้ต่างหากเราเ,เดี๋ยวสิไม่ใช่ทางนี้แล้วมั้งต้องไปทางไหนกันแน่แล่ะนี่เอเฮ้ยรอดแล้วเราคุณจัรวยครับขอถามเลยนะครับบ้านของผมอยู่ทางไหนเลรอครับทางโน้นขอบคุณมากเลยครับเฮ้ยแย่แนละ้วคิดนู่นคิดน ύ, ี่เพลอ์มันหน่อยเลยเฮ้ยมาได้ฟังให้ดีดอีบ้านของเธอมาดูสักหน่อยหนูกับก่อนบ้านของเราบ้านของเรา ต้องกลับต้องกลับไปให้ได้ฮะภูเขาด้านหลังโรงเรียนถ้าไปถึงนั่นได้แล้วก็ต้องกลับบ้านได้แนะ่ฮะ,ะชิสกานี่นะเฮ้ยใคอย,ยังชั่วทีนี้ก็กลับบ้านได้สักทีนี่รอด้วยชิสกะร,รอฉันด้วยชิสกะ <c oughs> เหนื่อยแล้วนะทิสกอาอาทิสกาจาเอออคนผิดเลยเนีข่ขอโทษนะครับออเลยออออแล้วพวกเขาหลังโรงเรียน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยยิ่งเดินเท่าไหร่ยิ่งมาถึงที่แปลกๆฉันอยากจะกลับบ้านแล้วนะอะไระขอโทษนะครับเคยเคยเคยเห็นเด็กหน้าตาแบบนี้มากไหม่ะครับเคยเห็นไหมครับเฮ้ยถ้าเด็กคนนั้นแล้วก็เมื่อกี้กําลังเดินร้องห้อยู่ทางโน้นนะจ๊ะหาฮ่าจริงเหรอครับจริงเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับจะ รู้สึกว่าไกลออกจากบ้านมากขึ้นทุกทีจะทำไงดีล่ะนี่โนบิตาโนบิตาโนบิตาอยู่ไหนโนบิตาอยู่โดโนริมนนอนโนริมนนอนโดเริโนบิตาเฮ้ยอยู่ที่ไหนโนบิตาไหนอยู่ที่ไหนเล่าถ้าได้ยินแล้ว ก็เอาแต่เล่นเกมอ่านกระตู้ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยล่ะก็ฉันก็เหมือนละคะคุณนายก็โทษนะครับบ้านผมอยู่ที่ไหนครับโอแล้วที่อยู่ล่ะจ้าแยกอะไรแยกที่เท่าไหร่ละจ๊ะที่อยู่เหรอไอเออแล้วเออแล้วก่อนชื่อล่ะชื่อชื่อเอ๊ยยังไงอยูเนี่ยตายแล้วตายแล้วตกไปทอเมื่อกี้เลยบางอย่างเลยแปลก ไม่มีใครหรอกที่กินทั้งโมดนั่นเข้าไปแล้วจะกลับมาที่บ้านได้อะโอ้ยฉันจะไม่ได้พบกับโนบิตาอีกต่อไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเฮ้ลาก่อนนะโนบิตะลาก่อนฉันจะไม่ลืมความทรงจำามันแสนสนุกที่ร่วมกับนายเลย เินไม่ไหวแล้วหิวข้าวจนท้องร้องตาลายไปหมดเลยด้วยออ้าทางน่าอร่อยจังเลยอ

เสียงคุณคุณเนี่ยโอ้แววไปมั่งกลับมาไม่ได้แน่นะเดอร์เดมอนเออใช่เนี่ยฮะเฮ้ยเป็นไไม่ได้ภาพหลอนชัดๆเลยเดอร์เดมอนฮ่าโนพิตาโดนพี่ตายเหรอโนพิตาจริงๆโนพิ่ตายโดนพี่ตายมุนฮ้แต่ว่าทำไมกันเล่าฉันแหวะดังโง่มาหมดแล้วเลย ยังงั้นเหรอเป็นอย่างนี้นี่เองนะโดนพิกาดีใจจังเลยนี่ตอนนี้ฉันหิวจังเลยอ่ะโดนพิกาเฮ้ยโดนวัวไปทำอะไรมาจนดึกดื่นป่านนี้เะอคือว่าโดเรมอนเขเอาขนมดัางเหงอาวางไว้แล้วผมก็เลยพูดเรื่องอะไรอะพี่จะเข้าใจเลยสักนิดนึงงานบ้านก็ไม่ยอมช่วยทำหนังสือก็ไม่อ่านเอาแต่เล่นทั้งวันเลย ดีแล้วนะผิวสาหกลับมาถึงบ้านได้นะ